สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานรื้อถอนติดตั้งชักโครกนะแต่พิเศษหน่อยนะชักโครกเดิมเนี่ยเป็นแบบนั่งยองแบบมีฐานนะชักโครกนั่งยองแบบมีฐานคือลักษณะแบบนี้นะเป็นแบบนั่งยองๆนะแต่จะมีฐานสูงขึ้นมาจากพื้นประมาณ 20-25 เซนอันนี้ก็เรียกว่าชักโครกนั่งยองแบบมีฐานนะคราวนี้สิ่งที่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นชักโครกแบบ flush tank นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรุ่นชักโครกที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ นี่นะฮะเป็นชักโครกแบบชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียวคือแท้งหม้อน้ำกับโถหล่อเป็นชิ้นเดียวกันที่พิเศษคือจะแตกต่างจากชักโครกที่เราเจอทั่วๆไปนะจะมีการเพ้นลายดอกไม้สวยๆลักษณะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ ลูกค้าบอกว่าชักโครกยี่ห้อเนี่ยชื่อว่า City Ceramic นะฮะก็คือเป็นแบรนด์คนไทยนะเป็นแบรนด์คนไทยโรงงานผลิตอยู่ที่นครปฐมนะเท่าที่เราดูอะไหล่ข้างในนะถือว่าเป็นอะไหล่มาตรฐานนะนี่มีมาตรฐานมอก.ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นแบบประหยัดน้ำ3ลิตรกับ 4.5 3 ลิตรหรือ 6 ลิตรนะแล้วก็อะไหล่เนี่ยเป็นแบบกระบอก รุ่นมาตรฐานทั่วไปที่เราเคยเจอกันนะแล้วก็เท่าที่ดูนะเนื้อเซรามิกถือว่า มีความละเอียดมีความ ผิวเคลือบเซรามิกมีความคมงามนะแล้วก็ที่สำคัญคือมีการเพ้นลายดอกไม้ด้วยนะนี่เป็น อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เหมือนกันนะเท่าที่ผมลองจับลองเคาะดูเนี่ย เนื้อเซรามิกมีความแข็งแรงมากนะนี่คือรุ่นชักโครกที่ลูกค้าจะเอาไปใส่ตัวนั่งยองเมื่อสักครู่นะเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการรื้อโถนั่งยองตัวเก่าออกนะแล้วก็จะทำการ อาจจะต้องมีการแก้ไขหน้างานเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะให้มันได้ระยะมาตรฐานการติดตั้งที่ 30.5 เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เรารื้อนั่งยองออกมาแล้วเนี่ยหน้างานเป็นแบบไหนเป็นยังไงแล้วก็แก้ไขหน้างานเสร็จแล้วทำการประกอบติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับหลังจากรื้อโถนั่งยองตัวเก่าออกเราจะเจอหน้างานที่เป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยการเตรียมหน้างานเตรียมไว้ไม่ได้มาตรฐานนะซึ่งการเตรียมหน้างานที่มาตรฐานสำหรับนั่งยองแบบมีฐานคือจะต้อง เซตตำแหน่งให้ท่อ PVC เนี่ยเสมอพื้นกระเบื้องแต่เคสนี้เนี่ยเขาเตรียมไว้ตำแหน่งผิดนะเขาก็เลยใช้วิธีผ่าพื้นเพื่อให้เป็นร่อง ให้ปฏิกูลไหลลงไปในท่อ4นิ้วจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดแบบนี้นะคราวนี้สิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าคืออะไรเราจะต้องนะทำระยะท่อน้ำทิ้งให้ได้มาตรฐานการติดตั้ง 30.5 ด้วยท่อเยื้องขนาด 20 เซนตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะสิ่งที่เราจะทำคือมันจะยาวพิเศษเลยสิ่งที่เราจะทำคือเราจะใส่ไปอย่างนี้ ตอนแรกเนี่ยโถชักโครกมันหันมาทางนี้นะคราวนี้เราจะหันมาทางนี้ เพื่อให้มันได้ตำแหน่งที่พอดีแล้วก็ไม่เกะกะแล้วก็เอาไว้ปิดช่องว่างของรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขระยะท่อให้ได้มาตรฐานการติดตั้ง 30.5 นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราแก้ไขเสร็จแล้วนะหน้างานจะเป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขหน้างานเรียบร้อยนะเราก็จะได้หน้างานที่เป็นมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกลักษณะแบบนี้ด้วยการใส่ท่อเยื้องขนาด 20 เซนนะระยะห่างจากผนังถึงจุดศูนย์กลางเนี่ยก็จะอยู่ที่ 30.5 เซนแต่เคสนี้เนี่ยเราทำไว้ที่ 32-33 เซนเพื่อไม่ให้มันชิดผนังมากเกินไปนะซึ่งเดิมเนี่ยตำแหน่งชักโครกมันหันหน้ามาทางนี้นะคราวนี้เนี่ยเราแนะนำลูกค้าให้หันหน้ามาตรงลักษณะประมาณนี้ก็จะพอดีกับความยาวของตัวโถแล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดประตูได้แล้วก็อาศัยวาล์วน้ำจากก๊อกล้างพื้นเดิมนะก็คือใช้พ่วงกับสายฉีดชำระและเข้ากับสายชักโครกนะก็จะได้ความสูงที่สวยงามซึ่งเวลาเราวางในสายมันก็จะไม่หย่อนพื้นมากเกินไปเดี๋ยวลองดูว่าประกอบติดตั้งเสร็จแล้วนะจะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ ก็หลังจากที่เราวางชักโครกเข้าไปเรียบร้อยนะจะได้หน้างานที่เป็นลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าจะเห็นรอยเดิมที่เขาบากไว้กว้างหน่อยนึงนะเราก็เลยลูกค้าเตรียมกระเบื้องมาให้นะแบบนี้แต่ว่าเราไม่ได้ใส่เพราะว่ามันจะยุ่งยากแล้วก็กระเบื้องมันไม่แห้งเราจะไม่สามารถติดตั้งได้นะแต่ว่าที่เป็นรอยลักษณะแบบนี้เนี่ย มีแนวทางการแก้ไขคืออาจจะหาสติกเกอร์ที่หน้ากว้างสัก5เซนประมาณนี้5เซนมาพอพื้นแห้งอะไรเสร็จแล้วก็เอามาปิดขอบโถปื๊ด รอบแล้วก็หาที่เป็นลายดอกไม้มันก็จะเพิ่มความสวยงามแล้วก็เป็นการเก็บงานที่ไม่ต้องยุ่งยากได้อีกวิธีหนึ่งนะคราวนี้นะฮะชักโครกรุ่นนี้เนี่ยระบบฝัดเป็นคล้ายๆของอเมริกัน Double Vortex ที่วนรอบโถแล้วก็มีไซฟอนเจ็ตกระแทกนะเป็นแบบประหยัดน้ำ3 ลิตรกับ 6 ลิตรนะฮะของซิตี้อันนี้เป็นแบรนด์บ้านเรานะแต่ว่านำสั่งผลิตมาจากเมืองจีนจะแตกต่างจากแบรนด์ ชั้นนำทั่วไปคือจะมีลายดอกไม้สวยงามมากนะอันนี้เป็นลายที่ paint มาจากโรงงานเลยนะ paint กับเนื้อเซรามิกเดี๋ยวคราวนี้มาดูระบบฝัดชำระล้างนะ วนแล้วก็โครกนะซึ่งเป็นการฝัดที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพดีมากแล้วก็ฝัดเร็วแรงนะก็เรียบร้อยสำหรับงานย้ายตำแหน่งชักโครกจากนั่งยองมาเป็นแบบชักโครกฝัดแทงนะซึ่งสวยงามกว่าเดิมมากแล้วก็ทำการพ่วง น้ำดีจากจุดนู้นเข้าสายฉีดทางหนึ่งแล้วก็โยกมาเข้าชักโครกก็จะมีความสวยงามนะครับโอเคก็เรียบร้อยครับสวยงามมากครับ